สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปความรักของคนธาตุน้ำนะคะเพื่อนๆในหัวข้อที่ว่าที่เขาเงียบไปนะคะเขาคิดถึงคุณไหมเขาทำอะไรอยู่คนที่มีประเด็นนะคะหรือคนที่กำลังคบกำลังคุยหรือเป็นประเด็นได้หมดเนาะตอนนี้ช่วงนี้เขาหายเงียบไปเขาทำอะไรไหมอย่างนี้นะคะเพื่อนๆมินอ่านทางโหราศาสตร์ทางไทยเรานะคะวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้นะคะเพื่อนๆนะพลังงานนี้เป็นพลังงานรวมมินไม่ได้เจาะจงของใคร อย่าเอาการดูดวงทั่วไปไปตัดสินใจว่าเป็นเรานะคะดูเป็นแนวทางจะดีที่สุดไพ่อ่านสลับกันได้นะคะเป็น vice versa ด้วย อ่านสลับกันนั่นแหละมาฟังกันเลยเนาะใบแรกของคุณ7ถ้วยยกกับ8เหรียญ ชาวท่าน้ำกำลังมีโปรเจกต์คิดจะทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะหรือทำธุรกิจส่วนตัวเนาะ แต่ถ้าเป็นความรักช่วงนี้ฮอตนะ มีคนเข้ามาหาคุณคุยเยอะนะคะ ทางโลกออนไลน์ก็ได้นะทางเพื่อนติดต่อให้มันมีเสน่ห์นะคะเพื่อนๆแต่ไพ่ของคุณดูนะคะ8เหรียญ9เหรียญคุณไปฟิกกับเงินกับงานมากเลย นะคะแม้แต่นางฟ้ายังบอกว่าตอนนี้คุณรักตัวเองมากนะ Love yourself first แล้วก็ไพ่คนที่จะมีนะคะเคมีตรงกับคุณในอนาคตอันใกล้ๆคนที่เป็นหนึ่งถ้วยที่จะได้หัวใจคุณนะคะหรือ คุณได้หัวใจเขาก็ได้ไพ่ตรงนี้นะคะ The Judgment เป็นสถานการณ์ที่นะคะ หลุดบางสิ่งบางอย่างที่เราเคยเอาใครออกจากหัวไม่ได้นะเราหลุดไปแล้วเผลอๆเรามีคนใหม่เข้ามาคุยแต่หนึ่งในนั้นคุณจะเลือกความรักนะคะเพื่อนๆไพ่ตกตำแหน่งใบสุดท้ายเป็นใบที่10ด้วยนะไพ่ใบนี้คือ คุณอาจจะมีเด็กมาจีบหรือคนที่เคยห่างไปก็ได้นะเพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมใครก็ตาม มีโอกาสได้ย้อนกลับมานะคะตรงนี้แต่ตัวคุณเป็น9เหรียญไปแล้ว9เหรียญคือรักกับการอยู่ตัวเองฟิกกับการอยู่ตัวเองบางคนเจอความรักใหม่เป็นคนต่างชาตินะคะหรือมีหน้าที่การงานโตด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะหรือคุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะมีโอกาสได้รถใหม่ช่วงนี้เป็นยังไงธุรกิจ8เหรียญนะคะ9เหรียญเนาะการเงินคุณดีขึ้นได้เก็บเงินเยอะขึ้น นะคะอะไรที่มันถูกตึงไว้มันก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีเพราะ The Judgment นะคะเป็นไพ่ของการหลุดการปลดปล่อยพันธนาการทั้งปวงเหมือนการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ หนึ่งดาบเนาะคุณถ้าใครไม่ชัดเจนนะคุณนะคะคุณจะใจแข็งขึ้นนะ คุณจะตัดปัญหาบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะตรงนี้บางคนไปอธิษฐานขอพรให้เจอความรักดีๆบางคนไปไหว้พระนะคะบางคนไปไหว้องค์พระพิฆเนศ นะตรงนี้ขึ้นมาคุณพร้อมที่จะเป็น The Sun นะคะเพื่อนๆพร้อมที่จะเฉิดฉาย นะคะมีความสุขกับการอยู่กับตัวเองออร่าในเมื่อเรารักตัวเองนะคะเราให้เกียรติตัวเองเห็นคุณค่าตัวเองมีเงินมีงานนะคะบางคนสวยขึ้นจะมีคนเข้ามาหาเรานะคนนี้นะ คะคนที่มีเคมีตรงกับเราคนที่ใช่ นะคะตรงนี้ขึ้นมาเนาะเดี๋ยวมินดูนิดนึง นะคะ แต่ถ้าบางคนมีความรักที่กำลังคุยอยู่นะคะ จะมีทิศทางที่ชัดเจนขึ้นนะตรงนี้นะคะ หรือบางท่านธาตุน้ำเองมากกว่าอาจจะยังอยู่ในหมวดที่รักตัวเองอยู่กับตัวเองมากกว่า นะคะ ความรักคุณก็มีคนเข้ามาคุยแหละ แต่ตัวคุณไม่ได้ไปเข้าไปฟิกเอาตัวเอาใจเข้าไปขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเป็นคุณอาจจะเทบางสิ่งบางอย่างหรือโดนเท นะคะ คุณได้รู้สึกว่าเราเยียวยาหัวใจตัวเองแล้ว ถ้ามีความรักตอนนี้คุณก็ไม่ได้คาดหวังไปเรื่อยๆดีกว่านะจะได้ไม่เจ็บ บางคนคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะธาตุลมตุลกุมเมถุน Emperor ชาวเมษลัคนาเมษคนต่างชาติ คนที่ต่างอายุต่างศาสนากับเราได้ด้วย นะคะหนึ่งถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกมีความรักครั้งใหม่ๆเข้ามา ความรักนี้จะเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ บางคนทำงานด้วยกัน บางคนส่งเสริมเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องเรียนด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมินขอดูอดีตก่อนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างธาตุน้ำ10ไม้เท้านะความรักของคุณที่ผ่านมานะมีความผูกพัน คุณอาจจะคบกับเขามานาน หรือทำงานด้วยกันมานานนะคะ หรืออยู่ด้วยกันมานานนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ งานก็เยอะนะคะ ความรักก็เหนื่อย The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนมันต้องเลือก ต้องตัดสินใจนะ แต่ถ้าการตัดสินใจความรัก The Lover ส่วนใหญ่จะตัดสินใจด้วยเกี่ยวกับกิเลสตัณหาไม่ใช่เหตุผลหรอกค่ะเพื่อนๆนะ ควีนถือดาบนะคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะคุณรู้สึกว่า คุณเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บางทีเราก็เป็นคนปากแข็งใช่ไหม <laughs> แต่ใจอ่อนนะคะ ใครมาง้อเราเราก็ยอมให้นะคะ ทั้งรักทั้งทุกข์ทั้งเจ็บไปในตัวแหละ นะคะ ที่จริงคุณก็อยากได้ความชัดเจนนะคะไพ่ตรงนี้นะคะ บางคนมีปัญหาอึดอัดกดดันด้วยคำพูดหรือบางคนนิ่งไปนะคะ ตรงนี้นะ นิ่งเงียบ The Moon นะคะ ชาวมีนลัคนามีน ความรักมันรู้สึกว่าสับสนนะ มันซับซ้อนเหลือเกินเราที่ผ่านมาเราก็อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงลงหรือคนที่เราคบ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวหายเขาไม่ชัดเจนนะคะ พอเราจะเข้าไป นะคะเขาก็นิ่ง แต่พอเราถอยเขาก็กลับมาทำให้เราตัดสินใจไม่เด็ดขาด หรือบางคนเป็นรักนะคะ ระหว่างเรา 2-3 คนก็ได้เนาะ สองไม้เท้าบางคนเจอความรักอาจจะ อยู่ทางไกลนะคะ มี การเรียนนะคะ การทำงานที่อยู่ไกลกัน หรือความรักเจอทางโลกออนไลน์ สายเพื่อนที่ติดต่อให้ก็ได้นะคะ ตรงนี้คุณมีคนคุยเยอะ แต่ว่ามันไม่ค่อยชัดเจนหรือเปล่า หรือบางคนนะคะ เจอความรักที่อยู่ไกลอยู่ต่างประเทศ รอเนาะ รอติดต่อ รอสื่อสาร รอคุย รอเคลียร์ รอทุกสิ่งทุกอย่างนะ ที่ผ่านมา 6 ดาบ ความรักนี้รู้สึกว่า เราเหนื่อยกับสภาวะที่เรานะคะ ให้ใครมาเยอะแยะมากมายตามเขาเหนื่อยเพื่อเขา เราก็พยายามนะเพื่อนๆ เพื่อจะไปให้ถึงฝั่ง นะคะ ลงเรือลำเดียวกันแล้วเนาะ พยายามถึงที่สุด แต่แล้วคุณก็คิดว่าห่างไปดีกว่า อยากจะ move on ละเหนื่อยละกับความสัมพันธ์นะคะ ชาวพฤษภลัคนาพฤษภไฮโลแฟน บางคนมีปัญหาทางผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งทางหรือศาสนานะคะ มีปัญหานะคะหรือเรานี่แหละจืดชืดเย็นชาไม่ค่อยสนใจนะคะ ไม่ค่อยสนใจกัน นะคะ The Hermit ชาวกันลัคนากันเงียบมันนิ่ง มันมีการคิดทบทวนนะคะ ถ่านไฟเก่าก็คลุกอยู่นะคุณก็ยังนึกถึงวนเวียนแต่ว่ายังนิ่งยังเงียบที่จริงเราก็มีเป้าหมายของเราหมดแล้วค่ะแต่ช่วงนี้มันรู้สึกเหน็บหนาวในหัวใจจัง ถอดใจเนาะนะคะเพื่อนๆถอยออกมาดีกว่าคุณบอกเนี้ยพอใต้สำรับนะคะแล้วก็ไพ่ตัวนี้ออกมา คือเราให้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วบางคนมีการช่วยเหลือเงินทองมีบางคน ให้หลายๆอย่างแต่มันไม่เติมเต็มนะคะ เราให้แต่เขาไม่ค่อยให้เรานะคะตรงนี้เนาะให้ใจเยอะแยะมากมาย มาดูพลังงานเขานะคะเป็นยังไงบ้างคนที่คุณคบคนที่คุณคุยคนที่คุณมีปัญหาประเด็นนะคะที่เงียบๆห่างๆไป นะคะ เขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ ไนท์ถือดาบนะคะคนคนนี้นะเขาตัดสินใจด้วยอารมณ์หรือเปล่าที่ห่างออกมาจากคุณนะคะตรงนี้นะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงเด้อฟู เขาบอกเขาอยู่นิ่งๆเงียบๆดีกว่าตอนนี้เป็นอิสระนะคะมาโฟกัสเรื่องตัวเองหรือกำลังมองอะไรใหม่ๆ นะคะว่าอะไรมันเหมาะกับเราหรือคนคนนี้เขาเป็นคนที่ไม่ได้ไปฟิกกับเราคือหมายถึงว่า เขาไม่ได้คือเขาคุยนะคะแต่ว่าเขาเป็นความเป็นที่เป็นส่วนตัวมีโลกส่วนตัวความเป็นอิสระคุยกับใครก็ได้เป็นคน friendly เขาไม่ได้ fix ไม่ได้คลิกกับเราเท่าไหร่นะคะ คุณทนอยู่ได้หรือคุยก็ได้ก็คุยนะ แต่ฉันจะไปเรื่อยๆนะคะยังไม่ได้มีการตัดสินใจ หรือบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือตรงนี้เขาถอยออกมา มาอยู่นิ่งๆก่อนห้าไม้เท้านะคะเขามีปัญหาเรื่อง บางครั้งมีผู้หลักผู้ใหญ่มีปัญหาหรือพวกคุณที่คุยกันจุกจิกใจทัศนคติไม่ตรงกันคนนี้จะไปซ้ายไปขวา นะคะเป็นปัญหางองแงง นะคะตรงนี้หรือเขาก็ได้นะที่มีปัญหาความคิดอะไรต่างๆที่มันเป็นปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยถอยออกมานะคะ ก็ได้นะถอยออกมาเงียบนะคะจริงๆด้วยนะคะ The Temperance ชาวธนูลัคนาธนูความรักบางคนอายุต่างกันสังคมที่แตกต่างตอนนี้ถอยออกมาอยู่เงียบๆอยู่เงียบๆนิ่งๆเปลี่ยนใจง่ายหรือเปล่านะคะอยู่ในมุมของตัวเองไม่รู้จะเอายังไงนะคะตรงนี้ นะคะมีกำแพงปิดกั้นนะคะบล็อกอะไรกันไปหรือเปล่าหรือไม่ค่อยคุยเขาบอกว่าเขามีปัญหาเรื่องเงินหรือเปล่าเพื่อนๆถ้าไม่มีเรื่องเงินแปลว่าเขาเหงานะช่วงนี้รู้สึกเหงารู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ ตรงนี้ Justice นะคะมันมีเหตุผลบางสิ่งบางอย่างจะต้องเลือกต้องถอยออกมานะคะ ควีนถือถ้วยนะคะตรงนี้มันเหมือนเขาก็รู้สึกถามว่าเป็นยังไงรู้สึกดีกับคุณอยู่นะแต่ว่ามันมีหลายเหตุผลที่ต้องถอยออกมา บางคนก็อาจจะมีเจ้าของแล้วหรือเปล่าด้วยก็ได้นะคะตรงนี้ นะบางคนมีปัญหาเรื่องศีลธรรมเรื่องศาสนานะคะเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ เดี๋ยวมินขออนุญาตเก็บเดี๋ยวขอดูว่า เขาคิดยังไงอะคุณนะคะ คิดถึงคุณไหมอยากกลับมาไหม หรืออยากไปเลย <laughs> ดูนะคะ 6ไม้เท้านะคะไพ่ใบแรกขึ้นมา6ไม้เท้านี้เป็นเขาเรียกว่า1นะคะเดี๋ยวมินขอ clarify นะ6ไม้เท้าคืออะไร The Lover นะคะคนคนนี้ เขามีทางเลือกมีตัวเลือกหรือเปล่าหรือเขาคิดว่าคุณนะคะมีทางเลือกตัวเลือกไหมนะคะไม่ได้เป็นรัก เราสองคนก็ได้นะคะ The Fool นะคะเขาอยากคนคนนี้นะคะมันเหมือนว่าเขาก็รู้สึกดีนะแต่ความรู้สึกดีมันยังไม่ได้มีอะไรที่มากพอก็ได้ นะคะเพราะว่าเขาต้องการ อิสระที่จะเลือกคบกับใครก็ได้ยังค้นหาตัวเองยังรู้สึกว่าใช่ไหมคุณใช่ไหมอีกคนใช่ไหมยังคล้ายๆอย่างนั้นนะคะก็เลยรู้สึกว่าคุยไปเรื่อยๆก่อนหรือห่างอะไรมาเลือกอะไรไม่ได้ห่างมาก็ได้นะคะเพื่อนๆ เบื่อหลายสิ่งเบื่อหลายๆอย่างบางครั้งมันไม่เป็นดั่งใจไม่เป็นดั่งหวังเราก็ได้ นะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ บางคนอาจจะ โฟกัสเรื่องเรียนเรื่องงานหรือเรื่องที่ตัวเองยังอยากทำอยู่หรือเปล่านะคะ หรือหนึ่งไม้เท้านะคะอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะก็ยังนึกถึงคุณบ้าง นะคะยังได้พูดได้คุยบ้างแต่ความรักของเขายัง คล้ายๆว่ายังได้ รักไปเรื่อยๆอิสระไม่ได้ฟิกว่าจะเป็นแฟนเมื่อไหร่ก็ได้นะคะเพื่อนๆมินอ่านจากไพ่นะ นะคะสำหรับคนที่เป็นประเด็นที่ยังเพิ่งคบกันก็ได้เพราะว่าหนึ่งไม้เท้าอาจจะเริ่มต้นใหม่ ยังอยากจะมีพื้นที่เป็นของตัวเองนะคะตรงนี้ก็ได้เนาะ10ถ้วยนะคะหรือบางคนเจอคนที่มีเจ้าของหรือเปล่านะคะ หรือบางคนเป็นครอบครัวกันแล้วด้วยนะ เห็นไหมคะคิงถือถ้วยตรงนี้ก็ควีนถ้วยเขาก็คิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะแต่เราเจอคนที่ไม่ใช่ เจอคนที่ใช่แต่ในเวลาที่ไม่ใช่หรือเปล่านะคะสำหรับบางท่านแต่สำหรับบางท่าน นะคะคนคนนี้เขารู้สึกว่าถ้าคุณเป็นสถานะครอบครัวหรือคบกันมานานเขาก็คิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่แล้วค่ะเป็นคนเป็นคู่ของเขาแหละแต่ณตอนนี้มันเหมือนเขากำลังมีทางเลือกตัวเลือกจะอยู่หรือจะไปหรือจะเอายังไงดีมันคาราคาซังนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะคนเราบางคนอายุน้อยต่างกัน คนคนนี้เขาก็รู้สึกนะคะอะไรอาวรณ์ยังนึกถึงคุณอยู่นะ ยังนึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่ทำล้มไป นะคะ8ไม้เท้าคือยังอยากคุยกับคุณ นะคะยังอยากขอโอกาสจากคุณ นะคะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีบางคนนะคะอยากกลับมาคุยกับคุณใหม่ เมื่ออดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะมีทางเลือกตัวเลือกเยอะคุยเยอะแต่ณตอนนี้เขาก็คิดว่าคุณน่าจะเป็นคนที่รู้สึกว่าใช่ที่สุดก็ได้ในตัวเลือกที่ดีที่สุดนะคะก็ได้นะคะหรือถ้าคุณเป็นแฟนกันคบกันมานาน หมอว่านะคะคือมินพูดอย่างนี้ดีกว่าว่ามันเหมือนเขาเพิ่งรู้ตื่นรู้แล้วว่าคุณนี่แหละคือน่าจะใช่ที่สุดอยากคุยอยากเคลียร์กับคุณ นะคะรู้สึกว่ายังคิดถึงยังตัดคุณไม่ขาดนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวขอดู action ก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์และ action นะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้าง The Judgment ใบแรก The Judgment หมายถึงว่าพลังงานของธาตุน้ำ คือการตื่นรู้การมีสตินะคะ คุณอาจจะหลุดบางสิ่งบางอย่าง เมื่อก่อนคุณอาจจะเคยคาดหวังกับคนคนนี้ เคยรอคอยเขา เคยหวังว่าเขาจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ หมายถึงว่าไม่ได้หวังให้เราเป็นแบบเรานะ หวังว่า เมื่อเราให้หลายๆอย่างไปนะคะ ให้ใจไปนะคะ เราก็อยากได้กลับมา แต่ตอนนี้คุณรู้ตามความเป็นจริงแล้วว่ามันเหมือนเราหลุดไปแล้วนะคะ จะกลับมาหรือไม่กลับคุณก็ไม่ได้ว่าคาดหวัง ถ้าใช่ก็ใช่นะ ถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยไป คุณจะรับรู้ตามความเป็นจริง ถ้ากลับมาเขาต้องชัดเจนและมั่นคงกับเรา ไม่ใช่ลุ่มๆดอนๆนะคะ ไพ่แบบนี้มันจะบ่งบอกแบบนี้มากกว่า ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ 10 เหรียญ มีโอกาสเป็นยังไงบ้างคะ โอ้นะคะ คุณโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน บางคนเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เรียนใหม่สอบแข่งขันนะคะ เริ่มต้นงานใหม่นะ คุณไปฟิกเรื่องเงินเรื่องงาน พลาสติกนะคะ ใครบางคนนะคะจะไปขอพรบางสิ่งบางอย่าง หรือบางคนบนบานศาลกล่าวเรื่องเงินเรื่องงานไว้หรือเปล่า ถ้าได้ก็ไปแก้นะคะ แต่บางคนไปอาจจะไปขอพรเรื่องความรัก แต่ถ้าเป็น2ใบนี้ส่วนใหญ่นะคะ คนที่ทำไม่ดีนะคะ จะได้รับผลไม่ดีนะคะ ตรงนี้ทำดีหรือไม่ดีย้อนสอนหาเราหมดนะคะ เราเป็นมนุษย์ธรรมดาเนาะ เราเป็นปุถุชนนะคะ เพื่อนๆนะคะThe Magician นะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะคะ The Wheel of Fortune นะคะ 1ดาบเนาะ 2ไม้เท้า 8ไม้เท้า 9เหรียญ เด็กถือไม้เท้า The Fool นะคะเพื่อนๆใครไปส่องคนเก่าอยู่คะเนี่ย <laughs> เห็นไพ่ส่อง The Lover นะคะ โอเคค่ะ คืออย่างนี้นะเนี่ยค่ะ มีนเห็นมาหมดละ ไพ่ของคุณนะคะ ในอนาคตใกล้ๆเนี่ย คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเพื่อนๆนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ คุณอาจจะมีการสื่อสารความรักเยอะขึ้นทางออนไลน์ทางโซเชียลไลฟ์นะคะ หรือทางสายเพื่อนที่ติดต่อให้ หรือคุณทำงานทำการหรือเรียนนะคะ จะมีคนเข้าหาเยอะนะตรงนี้ แต่คุณจะรู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่ง แต่ความรักมันจะ เขาเรียกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เพราะว่าไพ่9เหรียญ The Fool ออกมา อาจจะเป็นธาตุน้ำหรือเปล่า หรือถ้าคุณคาดหวังให้อีกคนนึงฟิกกับเรา หรือหมายถึงว่า ต้องมีขั้นบันไดคบกันแล้วอีก4เดือนอีก6เดือนเป็นแฟนกันมันอาจจะยังไม่ใช่ถึงจุดนั้น แต่จะได้คุยไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เพราะว่าสถานะนี้มันคล้ายๆว่า อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่รู้สึกว่าเรายังเจ็บและเสียใจ เรายังมีกำแพงกับบางสิ่งบางอย่างใครเข้ามาคุณก็คุย แต่คุณจะมองถึงความจริงและความชัดเจนมากกว่าว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่านะคะ บางคนจะเจอนะ แต่คุณตัวเรามากกว่าที่ยังอยากจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ยังอยากจะไปเรื่อยๆในเงินในงาน ยังอยากจะเขาเรียกว่า เก็บใจดีค่ะ ยังไม่ได้เปิดใจเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้แต่มีเสน่ห์มากนะ มีคนเข้าหาการเงินการทองคุณก็ได้เงินก้อนนะคะ ได้เงินเกี่ยวกับนะคะ ค่านายหน้าก็ได้นะคะ เพื่อนๆขายที่ดินอสังหาละนะคะ เงิน โบนัสนะคะยัตติก็คือเงินประกันอะไรบางสิ่งบางอย่างเงินมรดกตกทอดได้ด้วยเนาะเพื่อนๆนะคะ ที่จริงไพ่ตรงนี้ขึ้นมาคุณจะมีอิสระในทางเลือกในด้านความรักตรงนี้ แต่จะมีคนเข้ามานะคะ มันอยู่ที่คุณด้วยนะคะ ขอไพ่แนะนำให้คุณดีกว่าไพ่จะแนะนำคุณยังไงบ้าง นะคะ ไพ่จะแนะนำยังไงเนาะ ไพ่แนะนำธาตุน้ำยังไง จัดติกนะคะ สองไม้เท้า The Judgment The World Knight ถือถ้วยนะคะ นางฟ้าจะบอกอะไรบ้าง นะคะ เขาบอกว่านะคะ forgiving and learning นะคะ ให้อภัยตัวเองและให้อภัยผู้อื่นแล้วก็ก้าวต่อไปนะคะ ตรงนี้นะ นะคะ คุณสมควรจะได้รับความรักดีๆ รอก่อนนะคะเพื่อนๆ อะไรก็ตามในอนาคตทุกคนต้องมีคู่นะคะ ไม่มีใครที่จะมาเสียใจตลอดไปถูกไหมคะ มันต้องมีวันดีๆของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ คุณเป็นคนน่ารัก คุณพร้อมที่จะได้รับความรักดีๆ มีคนมาชอบมารักคุณนะคะ ในอนาคตหรือมีใครสักคนที่กลับมาง้อคุณนะคะ ถ้าบุญกรรมยังไม่หมดจากกันนะคะ เพื่อนๆตรงนี้มันขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ตรงนี้เนาะ ว่า คุณจะเรียนรู้และให้อภัยตัวเองและผู้อื่นและก้าวต่อไปยังไง แต่ไม่ได้แปลว่าเขาทำเราเจ็บนะคะทำไม่รู้กี่รอบแล้วต้องให้อภัยเราต้องรักตัวเองเหมือนไพ่นี้ขึ้นมานะ การรักตัวเองคือให้เกียรติตัวเองนะคะ ตรงนี้ เด้อนะคะไพ่บางคนคุณจะพบเจอความรักที่อยู่แดนไกลเป็นคนต่างชาติก็ได้นะ ความรักมาพร้อมกับความเข้าใจ คุณจะเจอนะคะในอนาคต นะคะตอนนี้ก็คือเราอาจจะมีคนคุยคนอะไรเยอะแยะนะคะ ที่ให้ธรรมชาติและตัวเราและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคนคัดสรรนะคะ เพื่อนๆ คุณก็รักตัวเอง คุณสร้างเงินสร้างงานอย่างที่คุณทำนั่นแหละ ดีแล้วล่ะค่ะ เราคงไม่ตามใครละ ตอนนี้คุณเหนื่อยพอแล้วณตอนนี้คุณจะเป็นฝ่ายที่ต้องเลือกบ้าง ไม่ใช่เป็นตัวเลือกของใคร ขอบคุณมากมายนะธาตุน้ำนะคะ ดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ID Line มิน ข้างหน้านะคะ ก็อยู่นะ หน้าจอก็มีใต้วิดีโอคลิปมุมเหลี่ยมๆนะคะ เพื่อนๆก็มีนะ ดูดวงส่วนตัว นะคะ ทัก add ไลน์ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ก็คือดูดวงส่วนตัวไม่มีอะไรมาก คุณก็พร้อมที่จะต้องรอคิวนะคะ เพื่อนๆนะ คิวไม่ยาวหรอกค่ะ เต็มวันต่อวันเนาะนะคะ แล้วก็โอนจองล่วงหน้าจะได้วัน2วันประมาณนี้ แล้วก็พร้อมที่จะรอดูดวงตามนัดหมายนะคะ แค่ตรงนี้เองนะคะ ชอบช่วยกด Subscribe กดติดตาม มินดูไพ่ยิปซีนะคะ นะคะเป็นหลัก แต่ในพลังงานนี้ดวงดาวนะคะ มินก็ถ้าดูตามพื้นดวง ถ้ามีอะไรตกพร่องมินก็จะบอกคุณไปแก้ตามดวงดาวนะคะ ตามศาสนาพุทธของเรา แก้กรรมนะคะเพื่อนๆ กรรมคือพฤติกรรมการกระทำนะคะ ถูกปะนะเราต้องแก้ที่นิสัยพฤติกรรมเราก่อนนะคะ ส่วนเสริมดวงน่ะหมอดูทุกท่านก็ต้องบอกอยู่แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ